สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านนะครับพี่น้องครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การออกหน้ากล้องของหมอชาตินะครับวันนี้พี่น้องครับ หมอชาติมีข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องทราบก่อนอื่นแล้วกันครับ ธกส.แจกทองทั่วไทย นะครับ แจกทองคำหนัก1สลึงนะครับเป็นสร้อยคอทองคำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหมอชาติ จะมาแจ้ง ผู้ที่โชคดีจำนวน3ท่านนะครับ ประจำ สัปดาห์ที่27นะฮะ28และ29นะครับซึ่งหมอชาติไม่ได้แจ้งพี่น้องอสสมานานแล้วนะครับซึ่งก็ คิดว่า1ใน3คนนี้อาจจะเป็นอสมด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าอสมนี่เป็นลูกค้าธกส.จริงเท็จยังไงแล้วถ้าเจ้าตัวเป็นผู้ที่โชคดีตามรายชื่อนี้นะก็มา แนะนำตัวทางใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับพี่น้องครับหรือว่าใครรู้จักก็ มาแนะนำได้เลยนะครับ ธกส.แจกทองทั่วไทยนี่นะครับต้องแอดไลน์นะครับ BAAC Family นะครับ BAAC Family ครับแล้วก็ไปตอบคำถามประมาณสัก 3-4 ข้อนะครับแล้วธนาคารธกส.นะครับก็จะ จับ รายชื่อผู้ที่โชคดีนะครับมาแจ้งทุกวันพุธเลยนะครับ จนถึงเดือนมีนาคมนะครับผู้ที่โชคดีประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์เลยนะครับ วันที่5มกราคมนะครับสัปดาห์ที่27นะครับ ผู้ที่โชคดีก็คือคุณพิชากรเงินขาวหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย0643425นะครับ สำหรับสัปดาห์ที่28นะครับ12มกราคม2565นะครับ ผู้ที่โชคดีได้แก่คุณวัตรชีระจุมพรมนะครับคุณ วัตรชีระจุมพรม หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย0627686นะครับ และสัปดาห์ที่29นะครับวันที่19มกราคม65ก็คือวันนี้นี่เองนะครับผู้ที่โชคดีได้แก่คุณประกายมาศพิรมไกรภักดีนะครับคุณประกายมาศพิรมไกรภักดีหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย0990262นะครับท่านสุดท้ายนี้รู้สึกว่าชื่อคุ้นๆยังไงชอบกลนะครับเป็นพี่น้องอสสอสมเราหรือเปล่าครับก็แสดงตัวกันได้นะใครรู้จักก็ลองทักทายกันที่ใต้คลิปนี้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติใส่เสื้อกั๊กนะครับใส่เสื้อกั๊กสวยๆเลยนะครับนี่ครับพี่น้องครับ นอกจากเสื้อกั๊กนี่ก็ยังมีหมวกนะครับมีหมวก แบบนี้หมวกแบบนี้หมอชาติเคยแจกหมวกนะครับในช่อง YouTube นี้มาแล้วนะครับแล้วก็ เคย มีสปอนเซอร์ช่วยแจกเสื้อด้วยนะครับ เสื้อกั๊กนี่สวยนะครับหมอชาติก็ใส่เป็นประจำเลยนะครับเวลาลงไปหมู่บ้านนะครับเวลาพาพี่น้องอสสอสมไป ดูโรคติดต่อไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกโรคโควิด -19 นะครับก็โรคระบาดต่างๆหรือจะไป รับ ท่านผู้บังคับบัญชานะครับที่มาดูงานตรวจงานในชุมชนนะครับก็จะใส่เสื้อตัวนี้ไปนะครับ ก็เป็นการแสดงพลังอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องอสสอสมนะครับท่านมีเสื้อกั๊กหรือเปล่าครับ น่าจับจองไว้ นะครับเป็นเจ้าของไว้สักตัวหนึ่งนะครับไว้เวลามีงานกิจกรรมในชุมชนก็จะดูแสดงพลังนะครับเท่มากเลยนะครับพี่น้องครับอสมของหมอชาตินี่ก็มีเสื้อกั๊กกันเกือบทุกคนแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลามีกิจกรรมเราก็ใส่เสื้อกั๊กกันไปในชุมชนในหมู่บ้านนะครับก็ถือว่านะครับเป็นการแสดงความสามัคคีและก็แสดงพลังขององค์กรหมอชาติก็เคยเอารูปภาพมาฝากพี่น้องดูเป็นประจำนะครับพี่น้องครับ ก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยความมีวินัยนี่เป็นการแสดงออกถึงความสง่างามขององค์กรนะครับเวลาไปไหนใครๆก็จะได้เกรงขามนะครับโอ้นี่อสมมาแล้วอสมตำบลนั้นตำบลนี้นะครับเป็นการแสดงพลังอย่างหนึ่งนะครับเวลาทำงานเราก็ทำงานกันด้วยหลายๆคนนะครับแสดงถึงความสามัคคีนะครับพี่น้องครับและอีกเรื่องหนึ่งที่หมอชาติจะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่อง ฌกสอสมนะครับจ่ายค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมตามศาสนา ของสมาชิกที่ถึงแก่กรรมรอบรับรองเดือนมกราคม 2565 แล้วนะครับจ่ายให้กับใครครับเงิน 2,000 บาทนะจ่ายให้กับ ชมรมสมาคมแต่ละจังหวัดนะครับให้ไปดำเนินการต่อนะครับสำหรับรอบรับรองเดือนมกราคมนี่นะครับ483 รายนะครับ483 รายท่านคิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 966,000 บาทนะครับ483 รายรายละ 2,000 บาทเท่ากับ 966,000 บาทนะครับพี่น้องคิดว่า ทางฌกสเอาเงินมาจากไหนครับ ก็เอาเงินมาจากค่าชมรมนั่นเองนั่นไงครับพี่น้องครับ เพราะว่า เงิน ที่เก็บจากสมาชิก50 สตางค์นั้นไม่ได้หักอะไรเลยนะครับเอาให้กับทายาท ทุกบาททุกสตางค์นะครับส่วนเงินที่จ่าย เป็นค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมตามศาสนานี่นะครับซึ่งแต่ละชมรมแต่ละจังหวัดนี่นะครับก็จะเอาไปบริหารงานเช่นอาจจะไปซื้อพวงหรีดหรือจะใส่ซองหรือจะเป็นเจ้าภาพสวดพระพิธรรมศพหรือจะอย่างไรก็แล้วแต่ตามแต่ละศาสนานะครับพี่น้องครับ ก็เงินส่วนนี้แหละครับเป็นเงินบำรุง25 บาท นะครับเป็นเงินบำรุง25 บาทที่เอามาจ่ายคิดดูนะครับเดือนหนึ่งถ้าเกิดพี่น้องเราเสียชีวิต500ศพนะครับก็เท่ากับว่า ทางสมาคมก็ต้องจ่าย 1 ล้านบาทนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับเขาเรียกว่า ฌกสอสมดูแลกันและกันนะครับร้อยรวมใจผูกพันดูแลกันและกันนะครับพี่น้องครับฌกสอสมนะครับหมอชาติก็มีเรื่องมาคุยให้กับพี่น้องฟังนะครับคร่าวๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหมอชาติได้เปิดเพจนะครับ เปิดเพจไว้สำหรับส่งข่าวสารสำหรับส่งรายละเอียดนะครับเมื่อวานนี้หมอชาติก็มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครพยาบาลนะครับ สมัครพยาบาลวิทยาลัยพยาบาล จุฬาภรณ์นะครับพี่น้อง ที่จบปริญญาตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอสมเองตัวอสสเองหรือว่าลูกหลานนะครับก็สมัครได้นะครับจบปริญญาตรีนะครับเรียน2ปีครึ่งนะครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ได้เป็นพยาบาลนะครับอายุไม่เกิน35นะครับพี่น้องครับแต่ถ้าเกินแล้วนะครับก็ส่งต่อไปยังลูกไปยังหลานไปยังบุคคลในละแวกบ้านที่เรารับผิดชอบแล้วก็เห็นแววนะครับมีจิตใจดีอยากจะเป็นพยาบาลแต่ว่าโอกาสได้ผ่านเลยล่วงเลยมาแล้วนะครับตอนนี้โอกาสวนมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องที่อายุไม่เกิน35ปีแล้วก็จบปริญญาตรีมาแล้วนะครับเรียนไม่ต้องครบ4ปีนะครับเรียนแค่เพียงแค่2ปีครึ่งแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่ายรับสมัคร รอบแรกนี่100คนนะครับรับสมัคร100คน น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับเป็นการเปิดโอกาสนะครับพี่น้องครับอยากเป็นพยาบาลอยากเรียนพยาบาลรีบสมัครเลยนะครับภายในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับพี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อบอกต่อกันไปด้วยแล้วก็รายละเอียดหมอชาติก็เอาวางไว้ในเพจของหมอชาติอยากเล่านะครับหมอชาติก็ทำเพจขึ้นมาเป็นแฟนเพจนะครับพี่น้องอสสอสมก็ไปติดตามรายละเอียดที่แฟนเพจของหมอชาติอยากเล่าหมอชาติวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็กดไปกดติดตามไป กดไลค์กดแชร์ดูได้นะครับบางครั้งบางสิ่งบางอย่างหมอชาติ ไม่สามารถที่จะ นำภาพหรือนำเอกสารอะไรต่างๆมาวางไว้ ในช่อง YouTube ได้ก็จะเอาไปวางไว้ที่ แฟนเพจ Facebook นะครับของหมอชาติที่ทำไว้ชื่อว่าหมอชาติอยากเล่าหรือกดลิงก์นะใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็จะไปที่หน้าของเพจหมอชาติอยากเล่านะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับ สำหรับเรื่องราวต่างๆท่านก็จะได้รับรู้ก่อนใครนะครับถ้าท่านติดตามไว้อย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม หมอชาติอยากเล่านะครับช่อง YouTube นี้ด้วยแล้วก็ช่อง เพจ Facebook ด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วหมอชาติมีเรื่องราวอะไรก็จะมานำเสนอมาบอกกับพี่น้องนะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับคุยมากแล้วนะครับล่วงเลยเวลามาก็หลายนาทีนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ